สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ หนองเล็งทรายครับ โครงการอารยเกษตรครับ หลังหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยบ้านสันสลีอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้ อัปเดตในเรื่องของการ พัฒนาหนองเล็งทรายนะฮะเป็นการทำงานของกรมชลประทานในเรื่องของการติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วก็วางท่อส่งน้ำรอบหนองเล็งทรายครับ จุดที่ผมป้าท่านผู้ชมไปแอลพอนั่นก็เป็นบ้านสันกำแพงครับก็เป็นหนึ่งใน 5 จุดที่กรมชลเปิ้นเลือกทำเป็นจุดแรกนะฮะแล้วก็ หลังจากนั้นผมก็ได้ มาอัปเดตในเรื่องของการ ขนกระเบื้องนะฮะเป็นกระเบื้องเก่าที่ได้ เก็บไว้รักษาไว้1 ปีนะฮะเป็นกระเบื้องที่ ผมเคยบริจาคสนับสนุนเงินสมทบนะฮะมุงกระเบื้องหลังคาให้กับเจ้าพ่อหนองเล็งทรายให้กับอันเจ้าบ้านบ้านสันขวางครับเปิ้นก็ได้ เอากระเบื้องเก่า ให้ผมนะฮะเพื่อที่เอามาใช้ประโยชน์ต่อนะซึ่งตอนนั้นคุณแม่จันแดงก็ บริจาคสนับสนุนการเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ไป 2,000 บาทนะแล้วเราก็ได้กระเบื้องเก่ามา1ชุด แล้วก็ เพิ่งจะครบปีไปตะวานี่ครับเอาเก็บไว้แต่ทันกะว่าจะเอามาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการทำ เวทีลานกิจกรรม G-Folk Music Sport ฮะแต่ตั้งไว้1ปียังบ่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนจน ตะวานี่ครับก็ได้ปรึกษากับอันปหลวงสงกรานต์นะฮะ อยากจะเอาหลังคามาแปลง ศูนย์เรียนรู้เอาไว้ที่โครงการอารยเกษตรตัดนี้ไว้สักหลังหนึ่งนะฮะก็เลยถือโอกาสพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศการขนกระเบื้องตอนนี้ก็เอากระเบื้องมาเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็รอการอันเอาเสาเอาคือเอาแปมาแปลงนะฮะซึ่งตั้งปหลวงสงกรานต์ก็มีเสาของหมู่บ้านไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวแหมสักกำก็หาเวลาว่างมาช่วยกันแปลงครับก็ถือว่า มาอัปเดตในเรื่องของโครงการอารยเกษตรให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันตัวนะฮะเป็นกำลังใจในการทำงานของฮือกับพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจตัวโดยเฉพาะหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยบ้านสันสลีหนองเล็งทรายของเฮาครับ แล้วก็วันนี้ครับภารกิจของผมก็ นี่ครับ อยากจะไดอารี่ไว้เป็น บันทึก ว่าผักบุ้งแปลงแรกนะฮะที่ผมได้ปลูกในโครงการอารยเกษตรนะฮะตอนนี้มันครบรอบที่จะเก็บขายแล้วนะฮะ คอนเซปต์ของผักบุ้งเฮาคือ ผักบุ้งเพื่อสุขภาพ G-Folk นะฮะอร่อยอิ่มท้องอิ่มบุญครับเป็นผักบุ้งปลอดสารเคมีนะบ่ใจยาฆ่าแมลงบ่ใจปุ๋ยน้ำตาลเล่งนะฮะปุ๋ยที่เฮาใจนี่ก็เป็นขี้งัวล้วนๆครับผสมกับแกลบ ก็ปรุงดินขึ้นมาแล้วก็ถือว่าคุณภาพดินใจได้เลยครับปลูกผักบุ้งขึ้นมา ได้งามครับ รับรองว่ากรอบอร่อยแล้วก็เก็บรักษาได้เหมือนแจ่ตู้ไว้ได้เหมือนฮะผักบุ้งเขาจะแตกต่างจากผักบุ้งทั่วๆไปที่เปิ้นใส่ปุ๋ยน้ำตาลเร่งนะฮะความกรอบความเขียวสดของผักบุ้งเฮานี่จะอย่างอี้เลยครับรับรองกรอบอร่อยสุขภาพดีแน่นอนก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันตัวโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจครับตอนนี้เฮาก็มีจุดขายก็คือ กาดเจจูครับร้านผักสดนะฮะเป็นสีวันผักสดนะฮะ วันนี้ผมก็ได้สั่งเอาเดิมมาหลังจากที่แต่เจ้านี่ผมได้ ลกเอาแปลงตีอันต่างเข้าเขตห้ามล่าเอาไปส่งแล้วขายหมดเกลี้ยงเร็วมากครับก็อาศิวันก็เลยโทรมา แจ้งว่า ฮือลกผักบุ้งไปเพิ่มแหมผมก็เลย ได้โอกาสมาลกผักบุ้งตีแปลงอารยเกษตรตอนนี้ซึ่งเป็นแปลงแรกก็เลยอยากจะบันทึกไว้เป็นไดอารี่คือท่านผู้ชมได้ติดตามกันตัวนะฮะ ก็ นี่ฮะสำหรับกิจกรรมอื่นๆของ G4 ก็เร็วๆนี้ก็จะมีการอัปเดตในเรื่องของการแข่งขัน ฟุตบอลนะฮะฟุตบอลลีกเยาวชนรากหญ้าสนามที่4ที่ เขาจะไปแข่งที่พะเยาครับสนามสองลมสเตเดียมนะฮะก็มี3ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันลีกแรกลีกรากหญ้านี่ก็จะมี STM Academy บ้านสันต้นม่วง สองลม Soccer School นะฮะแล้วก็หนองเลงทราย FC เป็น3ทีมหัวหอกที่เปิด ลีกหลักยา แหมซีซั่น1นะซีซั่น2ก็ใกล้จะเปิดแล้วนะฮะเดี๋ยวติดตามรอคอยถ้าจบซีซั่น1ไปแล้วเนี่ยไปดูครับว่าซีซั่นที่2จะมีทีมใหม่เพิ่มเข้ามาก่อนะฮะก็แต่แน่ๆครับวันอาทิตย์นี้เขาก็จะไปแข่งในสนามที่4สนามสุดท้ายซึ่งหนองเลงทรายอยู่ในอันดับ2ของตารางอยู่นะฮะอยู่กลางๆ อันดับ1ก็เป็น2ล้มอันดับ3ก็เป็นสันต้นม่วง STM Academy ก็ สนามสุดท้ายจะมีการเปลี่ยนแปลงอันดับหรือเปล่านั่นก็ต้องไปรอลุ้นกันครับแต่ดูแล้วถ้าจะยากครับ แต่บ่เป็นหยังครับคิดว่าลีกครั้งนี้นี่เด็กๆได้ประสบการณ์เยอะมากรวมถึงผู้จัดรวมถึงตัวผมเองตัวก็ได้ประสบการณ์เยอะอยู่ครับเพื่อที่จะเอาไป พัฒนาใน วงการฟุตบอลของอำเภอแม่ใจของเขาต่อไปนะฮะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันตัว ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนถ้ามีอะไรอย่างมาอัปเดตแถมก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ